สวัสดีครับ กับข้าวในพลวันนี้ เมนู ต้มยำรังไข่น้ำข้น วันนี้ผมจะใช้เครื่องปรุงสำเร็จรูปนะครับ ของยำยำนะครับ เป็นต้มยำน้ำข้นนะครับ เราไม่ต้องปรุงอะไรเยอะนะครับ วันนี้ซองเดียวพอเลย มาดูวิธีทำกันเลย ต้มยำรังไข่น้ำข้น มีส่วนประกอบดังนี้ เครื่องต้มยำน้ำข้นนะครับ ของยำยำนะครับ ผมจะไม่ใส่เครื่องปรุงอะไรมากนะครับ วันนี้ใส่ห่อเดียวพอ ก็จะมีนะครับ มีรังไข่ มีตับ มีไต มีไส้อ่อนๆนะครับ มีเลือดด้วย อันนี้เป็นเห็ดนางฟ้านะครับ ต้นหอมผักชี ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมหัวใหญ่ ซุปก้อน เป็นซุปหมูนะครับ มะนาว พริกจินดา น้ำปลา เติมน้ำเปล่าลงไป หนึ่งจุดสอง ลิตร น้ำก็เดือดแล้ว ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด รากผักชี หอมหัวใหญ่ใส่ลงไปเลย ซุปหมูหนึ่งก้อน ใส่ลงไปเลย เครื่องต้มยำ น้ำข้นสำเร็จรูป ใส่ลงไปเลย เครื่องต้มยำสำเร็จรูปนะครับเขามีน้ำพริกเผามาให้ด้วยนะเดี๋ยวใส่ทีหลังนะครับ น้ำเดือดแล้ว เครื่องในไก่ที่เตรียมไว้นะครับรังไข่ ตับไก่ไตไก่ เลือดไก่ไส้ไก่ ใส่ลงไปเลย โทษทีนะครับผมลืมบอกไปนะครับ ต้องใส่มะเขือเทศด้วยเพิ่มสีสัน ปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ รอให้ไก่สุกก่อนนะครับ แล้วเราก็จะมาปรุงรส เครื่องต้มยำสำเร็จรูปนะครับบอกได้เลยนะครับว่า กลิ่นหอม
ว้าว
เครื่องในไก่สุกแล้ว ต่อไปใส่เห็ดลงไปเลย น้ำพริกเผา ที่มากับซองเครื่องปรุงนะครับ ใส่ลงไป เลย ผมดูแล้วนะครับ พริกเผาน้อยไป ผมใส่เพิ่มลงไปอีก หนึ่งช้อนโต๊ะ พริกจินดาโขก ลงไปเลย
Okay.
ตอนนี้ เครื่องในไก่ก็สุกแล้วสีสันสวยงาม กลิ่นหอมยันปากซอยต่อไปจะชิม
เป็นไงบ้างคะเชฟ
โอ้โห รสชาตินี้นะครับ เข้มข้นมากเลยนะครับ แล้วก็เครื่องต้มยำ สำเร็จรูปนี้หอมมากเลยนะครับ แต่ยังขาดเค็มกับเปรี้ยว น้ำปลาอย่างดี สามช้อนโต๊ะ ต้นหอมผักชี ผักชีฝรั่ง ไก่ก็สุกแล้ว ขออนุญาตปิดไฟนะครับ ต่อไป มะนาวหนึ่งลูก แป้นพิจิตรนะครับ ปลูกเองที่บ้าน โอ้โห น้ำเยอะมากเลยนะครับ ต้มยำนี่ต้องออกเปรี้ยวๆนะครับถึงจะอร่อย สาวๆกินแล้ว ติดใจคิดถึงเชฟพลแน่นอน
Oh no!
ต่อไปจะเสิร์ฟแล้วนะครับ ด้วยหม้อไฟนะครับ จะได้ร้อนๆนะครับสดน้ำโล่งคอ เลย ต้มยำรังไข่น้ำข้นเสร็จแล้วนะครับ บอกได้เลยนะครับว่า ใช้ผงปรุงรสต้มยำสำเร็จรูปนี้ อร่อยแน่นอน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ขอให้กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย แซ่บ